เป็นกระแสมาแรงในตอนนี้ครับ โดยพี่น้องชาว สปป.ลาว มีเซเว่นแห่งแรกของ สปป.ลาวนะครับ เปิดอยู่นครเวียงจันทน์ เฮ็ดให้รถติดเป็นปรากฏการณ์นะครับ โดยเซเว่นแห่งแรกของ สปป.ลาว เปิดขึ้นในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยจัดขึ้นจัดเปิดขึ้นโดยบริษัท ซี พี ออ ของประเทศไทยนะครับ ร่วมกับ ซี พี ออ ของประเทศลาว เปิดเซเว่นสาขาแรก ของ สปป.ลาว อยู่เวียงจันทน์ครับ เฮ็ดให้พี่น้องหลายร้อยหลายพันคนแห่กันไปเบิ่งเซเว่นไปซื้อของเลือกซื้อของใช้ในเซเว่นไปเบิ่งเซเว่นแห่งแรกของ สปป.ลาวนะครับเนาะ โดยสินค้าส่วนใหญ่สิเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศไทยเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิมีสินค้าจากพี่น้อง สปป.ลาว ของประเทศลาวนำเข้าไปขายในเซเว่น อีเลฟเว่นแห่งนี้นำครับ โดยจะเป็นกาแฟลาว เบียร์ลาว สินค้าลาวต่างๆก็ได้นำเข้าไปขายในเซเว่นแห่งนี้นำสินค้าที่ ผ่าน อย.ผ่านกรรมวิธีที่มีคุณภาพเนี่ยเอาเข้าไปขายในเซเว่นแห่งนี้นำเลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่สิเป็นนำเข้าจากของประเทศไทยนะครับเนาะ โดยมื้อแรกที่มีการเปิดทำการของเซเว่นแห่งแรกของ สปป.ลาวอยู่เวียงจันทน์นะครับเนาะ มีพี่น้องชาวลาวหลั่งไหลกันไปซื้อของเข้าเซเว่นนี่ เซเว่นแทบแตกนะครับเนาะ ซื้อของนี่เบิดเกลี้ยงสต็อกเลยครับนี่ บางอย่างบางของบางอย่างบางสต็อกนี่เบิดเกลี้ยงเลยครับ เติมบ่ทันเลยครับ บางอย่างก็เหลือนิดๆหน่อยๆ ภาพนี่เบิ่งนี่บ่แม่นเขาเพิ่นบ่ทันเติมเลยครับนี่เพิ่นเติมแล้วครับนี่ แต่ว่าพี่น้องชาวลาวนี่ ปลาล่างไหลกันไปซื้อนี่บ่ขาดสายนะครับ เซเว่นแทบแตกครับคือว่าล่ะครับนี่เบิดเกลี้ยงเบิดสต็อกครับ เติมบ่ทันเลยครับผม แต่ว่าก็มีเสียงแตกกันสองฝั่งสองฝ่ายครับ พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่เห็นด้วยนะครับเนาะ บางท่านก็ไม่เห็นด้วยนะครับ โดยจะมีคอมเมนต์นะครับ พี่น้องชาวลาวทั่วประเทศทุกๆคอมเมนต์จะเป็นยังไงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคอมเมนต์ของพี่น้องชาวลาวทุกๆท่านกันนะครับ ไปเบิ่งคอมเมนต์แรกกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าพากันจ่มทุกข์จ่มยากว่าแต่เรทเงินแพงไปต่อคิวกันซื้อสินค้าบางอย่างก็แพงกว่าตลาดหรือแพงกว่าร้าน ค้าทั่วไปด้วยซ้ำ คนลาวเป็นคนมีเงินแต่จ่มว่าบ่มีเงินซื่อๆ และคอมเมนต์ที่สองครับบอกว่า เอามาโลตัส บิ๊กซี แมคโคร เอาเข้ามาแล้วคนลาวก็พากันเอาเงินไปให้แต่เขา และคอมเมนต์ที่สามนะครับ คอมเมนต์ว่า เซเว่นเป็นร้านสะดวกซื้อบ่แม่นร้านขายส่ง คนลาวพากันแห่ไปซื้ออิหยังปานนั้น ถ้าคนไทยเห็นเขาคงสิหัวเราะจนเหงือกแห้ง โดยคอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ว่า ถ้ามีเซเว่นก็ดี มีเยอะยิ่งดี เพราะเซเว่นทุกสาขามีราคาส่ำกันเบิด บ่สามารถโกงลูกค้าได้ และเซเว่นก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกพร้อม คอมเมนต์ต่อไปครับคอมเมนต์ว่า นี่คือโตชี้วัดถึงเศรษฐกิจลาว ถึงจะอยู่ในขั้นวิกฤต แต่กะบ่ถึงขั้นล่มสลายคือสื่อออนไลน์ที่เอาไปลงกัน ถ้าเพิ่นบ่มั่นใจว่าเศรษฐกิจในระยะใกล้นี้จะฟื้นตัว เพิ่นคงบ่มาลงทุนในประเทศลาวดอก โดยคอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์สั้นๆครับว่า งานนี้พ่อค้าแม่ค้าชาวลาวเตรียมกันใจขาด คอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ว่า เรื่องนี้แฮ่งน่าเป็นห่วงพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวที่มีทุนน้อยร้านน้อย กำไรแฮ่งจะตกลง ดีบ่ดีไปต่อบ่ได้เลย คนลาวต่อไปนี้ทำมาหากินลำบากอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ว่า ลาวและไทยควรสร้างสานำกัน เราเผ่าพันธุ์เดียวกัน คอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ว่า ข้อยไปซื้อมื้อนี้ ราคาเพิ่นไล่เป็นเงินกีบ มีสินค้าลาวขายนำ มีสินค้าหลากหลายให้เลือก คอมเมนต์ต่อมาคอมเมนต์ว่า ไปทุกมื้อแท้ มีแต่แนวแซ่บแซ่บ คอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ว่า ดีดี เซเว่นอีเลฟเว่นมาแล้ว มีสินค้าแปลกๆให้เลือกหลายเลย คอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ว่า คนหลายพิเล่อ อยู่ทางนอกร้อนแท้ร้อนว่า บัดเข้าไปในร้านหั้นเย็นปานอยู่คนละโลก คอมเมนต์ต่อมาคอมเมนต์ว่า เราไปตอนห้าโมง ย่างก็สิบ่ได้ คนแน่นแรง เบียดเป็นเบียด ครับ นี่ก็คือคอมเมนต์ของพี่น้องชาว สปป.ลาวนะครับเนาะ บางคนบางท่านก็เห็นด้วยนะครับ บางคนบางท่านก็บ่เห็นด้วยนะครับ ย้านเศรษฐกิจบ้านเมืองเจ้าของแย่ลง ย้านเงินเฟ้อขึ้น ย้านเงินไหลออกไปหาเวียด ย้านเงินไหลออกมาประเทศไทย ย้านเงินไปทางประเทศจีนเนาะครับเนาะ บางคนก็ดีใจ บางคนก็เห็นด้วยนะครับเนาะ ความคิดเห็นก็ประมาณนี้นะครับเนาะ